สุขสวัสดีวันสงกรานต์นะ เขาเอิ้นว่าหยังก่อ เห็ดอิหยัง เห็ดขี้อ้อย อ่ะ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบนะคะ มื้อนี้เราออกจากรถก่อนค่ะพี่น้อง ออกจากรถก่อนนะคะ มาพาพี่น้องมาดูเห็ด เห็ดขี้อ้อย เป็นจั่งใดเห็ดขี้อ้อย เออ กินได้จริงๆ แต่ยังดูล่ะ มันเป็นคล้ายๆ เห็ดฟาง เห็นบ่
มันจะกินแซ่บเลย
ลักษณะคล้ายๆ เห็ดฟางเลย เนี่ย เออ ทำการค้นหา หาเห็ด เดี๋ยวคนสวยหาเห็ดดู ยัง ขายยังก่อ เออ เดี๋ยว เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเห็ด ไปยัง รถใหม่บ่ เออ ถ่ายรถนำแนวว่าซั่น คนสวยพาหาเห็ด พี่น้อง ได้จักอันบ่ล่ะน้องเกม เฮาเป็นตาได้จักถ้วยบ่ หาจั่งใดคือบ่เห็นมี
แม่น เจ้าต้องมีหยังเบิ่งล่ะ
เอามาแต่ไส เฮ็ดจั่งใดคือรู้ว่ามันเป็นเห็ด
มันเป็น นี่ไงพี่
เดี๋ยวสิ
มันหวานมันจะเป็น
ฮะ
มันกินได้อะ มันหวาน
ฉันบ่เคยกิน
แต่ว่าตอนนี้เขานิยมกันกินปะ
เห็ดค่ะพี่น้อง
เขาไม่นิยมกินแล้ว เขาไม่นิยมกินแต่แล้ว
เห็ด
แต่ว่าตอนนี้เขา
เฮาลองเอาไปต้มจักถ้วย
เนี่ยมันกำลังเกิดนี่ มันเป็นแม่นเบิดเลยนี่ เนี่ย นี่ นี่ นี่เราไม่เห็นนานแล้วๆ
อันน้อย
มันหวานอะ เวลาเอาไปแกง
<laughs>
บ่แม่นต้มเลย เอาไปแกง
พี่เอาถ้วย เอาถ้วยมาเร็ว
มันลงมาบ่นี่ พี่มันเคยหาบ่
ฮะ
พี่มันเคยมาหาบ่วะ
เนี่ยจักถ้วย มึงเอาถ้วยมาดู
เจ้ารอขาไผอยู่นี่แม่
มึงเอาถ้วยมาเนี่ย ฮะ สิเก็บเห็ด
เอา บ่ได้มาให้พามาเก็บเห็ด
จอนจัดไปเอาถ้วยมาดู
บ่ได้พามาเก็บเห็ดเด้อดูนี่
เอามา เอามาเก็บ เอาจักถ้วยหนึ่งนี่ มันแซ่บด้วยนี่
ไป เจ้ารออยู่นี่แม่ ขาไผนี่แม่
เออ ใจเย็น
ไปนั่งจะเข้าก่อน
โอ้ย เอาจักถ้วยก่อนนี่ ไปเอาถ้วยมาเร็ว
พี่มันมีเป็นพัก
บ่มีเด้อดูนี่
มี อุ้ย นี่
ซ้ำนี่ยังติดดูนี่
เออ นี่ล่ะ
นี่ล่ะเห็ด
มันแกงแซ่บ พี่เอามาลงนี่จักอันนี่
ห่วย
ร้อยพวงยังอยู่นี่
เป็นลงให้
เป็นร้อย
เกือบ 100 พวงเลย
สิเอาเห็ด
บ่พอดินี่ซั่น
เอาไปลงไว้นะ สิเอาเห็ดว่าซั่น
ปีนี้มันกินเห็ดได้ แต่ปีที่แล้วมันกินบ่ได้
ปีนี้มันปลอดภัยเหรอ
ปีนั้นเขาใส่ยา
ปีนี้
ยากันเหม็น ปีนี้เขาว่าบ่ใส่เด้อ ก็บ่รู้ว่า
แล้วแต่ปี
เอาเลยนี่
เฮาบ่แม่น เฮาบ่เหมาะกับอาชีพนี้พี่ มัน เราได้กลิ่นเรารู้เลยว่ามันเยอะ เราได้กลิ่นมัน เราได้กลิ่นมัน
เอาไหนจ้า
ก็เออ
เก็บเห็ดอยู่ เก็บเห็ดก่อน
สิขึ้นไปอยุ่นบ่นี่
ไปอยู่ สิเก็บเห็ด
สิได้
เอาถ้วยหนึ่ง
ไปทำความรู้จักกับเจมันน่ะ
เจได้นี่
เอาเมียเราเด้
จัดไป จัดไป
อยู่บ้านรถ
ไม่หมอแล้ว
ฮะ
ไปแล้วบ่
มันก็
ย่าย
ไม่เขาบ่เอาจักถ้วยบ่
เขาสิได้บ่ มันหลาย
เนี่ยพี่น้อง
เห็นไหม
เขาไปจักถ้วยตัว เฮ้ย นั่นไงอันหนึ่ง ข้างบน แลดูคนเยอะ
ไปเบิ่งในกระตา
ข้าอ้ายหน้าไม้น้องนางเอ๋ย สิมีใจ จ้ะ เออ ได้ละ เอาได้
ได้ขึ้น
ปุกหนึ่ง
เก็บเป็นอยู่ติ
เพราะตอนนั้นมันเป็นฝุ่นไหมจ๊ะ มันก็บ่เคยเห็นเป็นแบบนี้
ฝนตกใส่
ตอนแรกหนูเห็นเป็นฝุ่นมันดินมันสิไปเคลียร์มันง่ายกว่า
ฝนตกใส่มันแตกมันนี่
เอา เขาบ่เอาไปจักถ้วยติ
เขาบ่น่าเคลียร์ได้แล้ว
เขาก็ได้อุ้งมือหนึ่งอยู่นะ เสี่ยปาล์มค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้เจ้าของบ้าน ถ่ายไว้ค่ะ เสี่ยปาล์ม เสี่ยปาล์ม
อย่างเดียวบ่มีลูก
ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อน อันนี้เสี่ยโจล็อกกี้ เออ วันครอบครัวค่ะพี่น้อง ฮะ
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไปรักษาแผลให้มันเลย
สรงน้ำบรรพบุรุษค่ะพี่น้อง เทศกาลสงกรานต์ สาธุ
คนน้ำร้อนเนี่ยจัง
ลูกหลานมากราบไหว้ขมาโทษหดสง ตั้งจงใจมากขอบุญแจกบุญนำแม่ จึงให้นำเอาน้ำหอมมาสงโศก ขอให้หายโทษให้เมื่อหน้าอยู่เกษม เดือนหามันแห้งฮ้อนอากาศเผาผลาญ ลูกหลานมาหดสงจึงคอยไฟความฮ้อน แม่มีของต้อนสิอวยพรสนองต่อ ขอให้บุญเยี่ยมอุ้มหลานหลานนี้ลำตำไปด้วย สาธุ
สาธุ
เป็นยาขาดสายเด้อ หลาย
สาธุ ทำไมน้ำมันเป็นสีฟ้า ทำไมน้ำมันเป็นสีฟ้าล่ะครับ
เป็นน้ำสีฟ้า
เออ ทำไมน้ำเป็นสีฟ้าล่ะ ใส่หมวกสิ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube บ๊ายบาย คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 สุบ ส่งจุ๊บ จุ๊บ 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 พัด พัด บ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บ